อี พี หนึ่ง บทสนทนา ยินดีที่ได้รู้จัก おはようございます。おはようございます。B さん、こちらは C さんです。はじめまして、C です。アメリカから来ました。どうぞよろしく。B です。どうぞよろしく。おはようございます。สวัสดีค่ะ おはようございます。สวัสดีครับ B さん、こちらは C さんです。คุณ B นี่คือคุณ C ครับ はじめまして、C です。アメリカから来ました。どうぞよろしく。ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมชื่อซี มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา B です。どうぞよろしく。ดิฉัน บี ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย